ครับการไว้ดอกการแต่งดอกทุเรียน นะครับ ชาวสวนนะบางครั้งไม่กล้าแต่งนะครับเสียดายดอกนะครับเพราะดอกเยอะนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้กิ่งกิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับตั้งแต่ อ่าผมตีไปนะครับตั้งแต่โคนนะฮะ ตีโคนยาวไปเลยยาวไปเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนะ ยาวไปถึงปลายเลยนะครับ ผมว่าน่าจะมาสักห้าร้อยดอก ห้าร้อยดอกนะคิดดูนะครับว่ากิ่งนี้เราไว้ได้กี่ลูก นะครับเต็มที่ครับ ไม่เกินหกลูกนะครับไม่เกินหกลูก เพราะฉะนั้นนะฮะ การวาง ตำแหน่งดอกจะเป็นผลดีที่สุดนะครับ และการแต่งลูกและการแต่งดอกอันไหนง่ายกว่ากันนะลองคิดดูนะครับลองคิดตามผมนะ การแต่งดอกจะง่ายกว่านะครับการแต่งดอกจะง่ายกว่าการแต่งลูก นะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่า ไว้ดอกเยอะ แต่ได้น้อย ไว้ดอกน้อยจะได้เยอะอันนี้ผมก็พูดเป็นแนวทางนะครับ